ครับมาดูสวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดปิดเครื่อง ตัดหญ้านะครับ สังเกตไฟนะครับ ไฟขึ้นนะครับ นี่ใช้โปรแกรม Arduino นะครับ ในการ เขียนโปรแกรมสั่งนะครับ ให้รีเลย์ทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดระบบไฟนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบนะครับ ในตำแหน่งไฟนี้ด้านนี้นะครับ คือ ไฟ ไฟที่เปิดที่พร้อมที่เครื่อง ตัดหญ้านะครับ สามารถสตาร์ทได้นะครับ ใช้มือดึงตัดหญ้านะครับ แล้วสั่ง ไฟดับเครื่องหยุดนะครับ ไฟดับเครื่องหยุดนะ การต่อนะครับ ต่อก็ ใช้ ต่อแบบ นะครับ คอมเลยครับ ก็ใช้ได้ทั้งสวิตช์ ด้วยรีโมทแล้วก็สวิตช์ด้วยมือนะครับ เปิดไฟนะครับตัด ใช้มือก็ได้นะ เนี่ย หรือจะมาปิดด้วยรีโมทนะครับก็ได้นะครับ ปิดรีโมท ครับ